อืม
ได้คนงานมาใหม่ครับ
เอา
ครับสวัสดีครับ
โอ้ไปสมัครไหม
ครับ
ว่าย
คือบ่
ก็คืออยู่แล้ว มาพี่จะบาดูแห่งคนงานแห่งขาดอยู่มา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  โบ้ยมึงได้มาใส่บักนี่
อยู่รอขางกันรถบัสเนี่ยครับ
เจ้ ตัวแสดงว่าตกงานในหมอนี่
สงสัยตกรถครับ
เป็นคนใส่บักลาม
คนสุรินทร์ครับ
สุรินทร์
ครับ
โอ้สุรินทร์แต่เก่ามันกินสุราได้นี่
ครับ
เอออันนี้กินสุราป่ะนี่
<laughs> นานๆครับนานๆเป็นทีหนึ่งครับ
นานๆเป๊กทีดิ
ครับ
<laughs> ว่ามันก็ยิ้มดีแต่ว่าบางนี้วะ นานๆเป๊กทีดิเออ มาสุรินทร์ต้องกินสุรามันแม่นปะเนาะมาอยู่นี่มันจะกินแต่สุราบ่แม่นเด้
ครับ
เออให้กินสุราเด้อ
ครับ
โอ้มันอารมณ์ดีไปบางนี้ ว้าย
เป็นคนอารมณ์ขันครับ
อำเภอไหนอำเภอไหนสุรินทร์เนาะ
เพื่อจุมพลบุรีครับ
ว้ายชุมพลบุรีมันติดต่อเขตกับ
ไอ้สตึกครับ
พยัคฆ์ สตึกแถวนี้ตัวนี่แม่
ครับผม
ไม่ชุมพลบุรีมันแถวนี้มันมันเขมรช่วยบ่เนาะ
เขมรเขมรสวยลาวครับ
ดิ
ครับอยู่ด้วยกันครับ
ของแท้บ่
ครับของแท้ครับ
ไหนมีบัตรบ่พกบัตรมานำบ่
<laughs> มาอยู่ครับ
เออ เดี๋ยวเอารีบจะลืมผมบัตรมาบ่เด้อ
ครับ
ไม่ได้บอกคือบ่เอาบ่
คือบัดนี้อัน คันว่าสุรินทร์นี่มันต้อง เว้าเป็นแหม่
ครับ
เว้าเป็นแหม่เว้าเขมรน่ะ
พอพอได้อยู่ครับเขมรครับ
เออปฏิว่าแถวนี้บัดจอนจัดมาบ่แม่นเด้
ครับ
เห็นบ่ล่ะ
ครับผม
เอาว่าว่าบังดูจักหน่อยดู
บ้านจุกะก็กันในไม้ก็โมปิสุรินทร์นะ บ้านอยู่ปฐมมลิงพองไงเนี่ย
หมายความว่าไงล่ะ
<laughs> หมายความว่าเอาปฐมมาเล่นอยู่ที่กรุงเทพ
เออ
นมเมืองเกาะ <laughs> ครับ
โอ้
ครับ
เอาว่าไปอีกด้วยมียังอีกบัดนี้เอาว่าสุว่าบุแรงปฐมบันเทิงศิลป์เรียนอยู่สวนรถไฟ อ่าพี่น้องลืมมาเบิ่งให้หลายเด้อว่าดู
อ่า อ่าก็เชิญชมพี่น้องก็บอกโอนก็คุกเนี่ยก็มามาเที่ยวหมู่เมืองหมอลำยมนี่เนื้อบาทเด้อประถมบันเทิงศิลป์บัตรราคาห้าสิบบาทก็เอากำลังใจประถมพองเด้อบาทเด้อ
เอาคือกำลังใจคือเป็นภาษาไทยบ่
ไม่เอาบาปูน ก็ กำลังใจหมายถึงว่าให้แรงเชียร์กับประถมครับ
เออ บ่แม่นบ่แม่นเขมรติว่าภาษานี่บ่แม่นเขมรติกำลังใจนี่
เขมรเขมรแบบเขมรอีสานใต้ครับ
อ๋อมันมีผสมผสมไทยพร้อมติ
ครับ ครับผม
เออ
ครับ
ห่วย คือของแท้แล้วสันมอนี่แม่
ครับ
เอาเฮ็ดเฮ็ดหยังได้ในบ้านอยู่อยู่อยู่
ก็อยู่นี่ก็เป็นแผนกไฟครับกับ
ปกติอ่ะ เอาแผนกไฟบ่
ครับแผนกไฟครับแผนกขึ้นโครงข้าง
ตะกี้อยู่อยู่นำผู้ใดนี่
อยู่กับเซโยไอเอส
โอ
ไอเอส้ไอเอสซาวครับผม
ไอเอสได้ตัวนี้ ห่วย
ครับ
ก็ดีแต่ว่าได้คน ของแท้มาอยู่นำตัวนี้ไอเอสซาวตะกี้เฮ็ดเฮ็ดไฟนำเพิ่น
ครับ ครับ ครับผม
เฮ็ดตั้งนั่งร้านนำเพิ่น
ครับผม
มาผสมกสิมาเฮ็ดไฟให้กัน
ครับผม
พอดีพอดี
ครับ
ขาดขาดขาดพอดี เออห่วย มาอยู่น้ำไผอยู่นี่มาอยู่น้ำพี่น้องติ
พี่น้องแกมาอยู่เนี่ยได้สิบปีแล้วครับ
โอ้มาอยู่น้ำพี่น้องอยู่นี่
ครับ ครับสิบปีแล้วครับ
ห่วย
มาทำเกี่ยวกับจักรยานให้เช่า
ใส่พี่น้องที่ไสอยู่นี่
คนสังขะนี่ครับ ร้านตรงฝั่งนี้ครับ ฝั่งซ้ายมือ ครับ
ห่วยพาไปเบิ่งพี่น้องเลยนะว่ามันเป็นแท้บ่ เออ
<laughs> ครับก็
อีหยังนี่วอนวัยรุ่นเบ้
ครับ
ย
<laughs>
ล็อกคงค่อยวอนวัยรุ่นแสดงว่ามาจากสุรินทร์แท้
ครับ ครับ ครับ
เอาเจ้าน้อยด้วยล็อกคงค่อยเอาเจ้าน้อยด้วยวันวัยรุ่นได้บ่ เออ
<laughs> เกิดโมเจียมันเกิดโมมันทา <laughs> ครับ
เอาว่าโว้ยว่าดีๆกว่านี้
เกิดโมเจียมันเกิดโมมันทาเกิดโมยังนาโอ้ยเกินเกิดเงิน <laughs> แต่ว่ามันเพลงเพลงมันไวกว่าครับเพลงเพลงนี้มันจะไว
เออ มา
วอนวัยรุ่น
ได้ได้อยู่ตอนนี้
ครับ
กะโมอิหยังนี่มันหมายความว่าไงบ่
เกิดโมมันทาหมายถึงว่า พวกเราก็หากิน ตามภาษาของเรานะครับ
เออ
ที่เขาเคยว่าเรามาแล้วก็ แบบ
กะโมมันทรานี่คือ
กับ โมมันทานี่หมายถึงว่าเราโดนเขานินทาอะไรเงี้ย
อ๋อ
ครับ ครับ นินทาว่าหาว่าเราไม่มีแหล่งไม่มีอะไรเงี้ยเขาก็เลยเกิดโมมันทาครับ
กะโมมันทรา
ครับ
ต่อไปมันยังอีก
โอ้ยจัดโอ้ยมึงโอ้ยโมเมียนชายอะไรเงี้ยครับมามาจาก
โอ้ยจะโอ้ยมึงมายังนี่
โอ้ยมือหมายถึงว่าคนเรามาไกล หากินในแหล่งที่เป็น
อืม
กรุงเทพบ้าง แถว ตาม ที่เราเคยอยู่กับคนนั้นคนนี้อะไร
เออ โอ้คือคือคือเอาจับมือจับมือนะจับมือเนี่ย
ครับผม
ให้ขาดคนงานอยู่โอ้ยพอดีพอดีพอดี
<laughs> ครับ
ไปพาไปเบิ่งพี่น้องดูบันเป็นไดเอามันจะแม่นแท้บ่
ครับ ครับ
ไปเบิ่งดู ไหนหลับไหนหลับไปทางไหน
นี่ครับ
โอ้นี่หัวคนอยู่นี่สิครับผมเอาบ่ไกลเด้อล่ะ
ระบอง
อืม
นี่อันนี้หัวหน้าบาทหัวหน้าหัวหน้าคณะปฐมบาทหัวหน้าบาท
เนี่ย อ๋อ
บาทนี่หัวหน้า
ถามแน่ถามแน่ถามแน่อันนี้
หัวหน้า ครับ
พี่พี่น้องท่านเดียวกันบ่เบิ่งดูนี่
นี่แหละครับสุรินทร์สังขะ
เออ
ครับ
โอ้บัดใดอ่ะ
ครับ อย่างนากับมือหมอลำอยู่นี่หน่อยบาทเอากำลังใจพอ
บอกให้ฟังแน่บอกให้ฟังแน่เพิ่นมันไอ้มันชัดเจนแน่เพิ่น
ครับ ครับ
เออ
อย่างนาก็ยมนี่มือหมอลำเด้อ
บาท
เอาบัตรราคาห้าสิบบาท
บาท
หน่อยก็ช่วยกำลังใจพอ
เพิ่นมาเฮ็ดหยังอยู่ถามเพิ่นดู
อันนี้เกี่ยวกับจักรยาน
จักรยาน
ครับจักรยานให้เช่า
อ๋อ
ครับ
บอกบอกภาษาทางเขมรให้ฟังแน่
บัตรพิการเลยเนี่ย
ก็เทการหน่อยแน่หมายถึงทำงานที่นี่
เออที่นั่นนี่โอเคโอเค
ครับ ครับ ครับ
เอาท่านเสียแล้วเสียแล้วบัดนี้ว่า ของแท้บัดนี้
ครับ
มันจะว่าของปลอมมาสมัครนำกันไหม เออที่ว่าห่วยมันมันมันตัวกันบ่นะ
ครับ
มาสมัครกรุงเทพนะมันบ่คือบ้านเฮาเด้
ครับ
เออ
อย่างนาเด้อมาคลิกมือเด้อนี่นี่มือบัตรห้าสิบบาท
เออ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ มัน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 
ขอขอให้ร่ำรวยเด้อบาทเด้อ
ลำรวยลำรวยลำรวย
ครับบาทบาท
โอ้ เอาเดี๋ยวกันมันนี่
ครับ
มันซื้อไอ้ ซื้อยังซื้อยังนี่ซื้อยังนี่
ชื่อจอยครับ
ซื้อจอย
ครับคนสุรินทร์ครับ
เออ คนสุรินทร์ซื้อจอย
ครับ ครับ
โอเคซื้อจอยเนาะ
ครับผม
มาแผนกไฟเออมาพอดีแล้วมาซอยแว่นพอดี
ครับ ครับ
เออโอ้ยินดียินดีมาก
ครับ
อ่า
ครับครับ
รับแล้วรับแล้วรับแล้ว
ครับ
ไปบ้านนี่เอา อันมามาจากสุรินทร์เนี่ยลองวอนวัยรุ่นให้ฟังเนี่ย ลุกขึ้นตีลุกขึ้นตีลุกขึ้นตี
ครับแต่ว่าผมไม่มั่นใจวันนี้จะได้หรือเปล่าครับ
เออเอาลองมันมันของแท้มันต้องได้ละ
ครับ ครับ เกิดโมเทียมมันนึงเกิดโมมันทาเกิดโมยังนาอ้อยเกินแบบปึก ไอ้โบสอบไงได้งบหนึ่งไอ้โบอย่างหนึ่งเพื่อมันทาแต่เป็นแต่
แต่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 
ครับ
โอ้ย
ครับครับ
คือคือได้แล้วนักร้องวันวัยรุ่นได้แล้วบัตรได้แล้ว
ครับ
อืม
พ่อครับ
เอา
ครับเอาบัตรมาให้พ่อดูครับ
โอ้ ตั้งใจเลยเว้ย
ครับคนสุรินทร์ครับ
โอ้นายณัฐวุฒิ
ครับสีเหลือง
สีเหลือง
ครับ
โอ้สีเหลืองก็สีแหล่แต่ว่า นายณัฐวุฒิสีเหลือง
ครับ
อ่าหนึ่งหกหมู่สองตำบล
ครับไผ่ขลาครับ
ไผ่ขลา ชุมพลบุรี
ครับ
ไผ่ขลาเป็นเรื่อยๆเด้ตำบลไผ่ขลานี่มันอยู่ใกล้ใกล้กับชุมพลบุรี
ครับ ก็สิบ ครับก็สิบแปดเดือนหน้าไอเดือนหน้าก็จะเจอกันที่บ้านยางใหม่
อืม นั่นน่ะ
ครับบ้านยางคำเท่า
โอเค
ครับ
ชัดเจนแล้วมีบัตรประชาชนบัตรประชามันจะเป็นคนต่างดาวมาสินะว่าล่ะคนทำบัญชามัน
ปฐม ครับ <laughs> ครับ ปฐมปฐมก็จะไปบ้านบ้านผมนี่แหละครับวันที่สิบแปด
เอ
เดือนมกรากุมอันนี้กุมภามกราก็จะเจอกัน
เอา โอเคเป็นพนักงานประถมเลือด
ครับ
อดทน
ครับ
สู้สู้
ครับ
อยู่นี่
ครับ
เพราะว่าเฮ็ดงานนี่ เขาได้เขาก็ต้องได้
ครับผม
โอเค
ครับ
แต่จอย ผ่านมาแล้ว
ครับ
น้ำใบเอสอ่ะ
ครับผม ครับ
ยูเอสจักปีวะ
อยู่แกมาเกือบสิบกว่าปีครับ
โอ้โห
ครับ อยู่กับเซโย
ว่าธรรมดาตอนนี้สิบกว่าปี
ครับ
อืมเรามาอยู่น้ำหมดทองกันเลยสิบกว่าปีเด้อ
ครับครับ
มันได้สิบกว่าปีเด้อ
ครับ
โอเค
ครับอย่างนาก็บอกปูนหน่อยกำลังใจประสมของเนื้อบาทเด้อยมนี่ก็
ไปบ้าน เอา
ห้าสิบบาท
ขอบขอบคุณทั้งเป็นภาษาเขมรด้วย
ก็จุกกะเด้อบาทเต็มนองเด้อบาทก็อย่างนี้ก็คงมัดบ้านโมแสดงนงสถานีจตุจักรรถไฟนงมังกร
โอ้ย
บาทก็เอา บอกปูนโมเจริญเจริญเนื้อยมนี่เด้อสาธุสาธุ
โอ้ป่าป่าพอแล้วพอแล้วฟังฟังน้ำมาเป็นแล้วป่ะ
ครับ
กินกล้วยก่อน
<laughs>